สวัสดีครับนักเรียนทุกคน หลังจากที่ตอนที่ผ่านๆมานะครับ เราได้เรียนรู้สารชีวโมเลกุลประเภทลิพิดกันมาพอสมควรนะครับ มาในตอนนี้เราจะมาศึกษาปฏิกิริยาที่สำคัญนะครับของไขมันและน้ำมัน นั่นก็คือปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะครับ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ในการเตรียมสบู่นั่นเองนะครับ และเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูกันก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เขียนสมการอธิบายการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไขมันหรือน้ำมันด้วยเบสหรือปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชันได้ สอง อธิบายการจัดเรียงตัวของโมเลกุลสบู่ในน้ำได้ สาม อธิบายสมบัติการชำระล้างของสบู่ได้ สี่ อธิบายสาเหตุที่ทำให้สบู่ไม่สามารถใช้งานในน้ำกระด้างได้ ห้า อธิบายโครงสร้างและการทำงานของสารซักฟอกได้ สบู่และสารซักฟอกเป็นสารซักล้างที่ต้องเคยใช้กันมาแล้วทุกคน แต่ใครจะทราบบ้างว่าจุดเริ่มต้นของมันนั้นมีที่มาเป็นอย่างไร ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ความเป็นมาของสบู่ ปฏิกิริยาที่ใช้ในการเตรียมสบู่ โครงสร้างทางเคมี สมบัติ และหน้าที่ในการชำระล้างสิ่งสกปรกกันนะครับ สบู่นั้นจริงๆแล้วมีใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ มาจากการค้นพบโดยบังเอิญ ย้อนกลับไปสมัยที่ยังมีการบูชายัญด้วยการเผาสัตว์ทั้งเป็น เช่น แพะบนแท่นบูชาไม้ การเผานี้ทำให้ไขมันจากสัตว์ละลายออกมาผสมกับขี้เถ้าจากถ่านไม้ เกิดเป็นของแข็งสีขาวขึ้น เมื่อมีฝนตกจึงถูกชะลงไปในลำธาร ซึ่งพบว่าผ้าที่นำไปซักในลำธารนั้นสะอาดมากยิ่งขึ้น นี่จึงถือเป็นการค้นพบสมบัติของสบู่
สำหรับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างไขมันสัตว์นะครับกับขี้เถ้า ก็คือปฏิกิริยาการเกิดสบู่นะครับหรือ saponification นั่นเอง
โดยไขมันจากสัตว์ก็คือลิพิดประเภทไขมันแท้ หรือไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง ส่วนขี้เถ้าซึ่งมีโพแทสเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบก็คือเบสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของกรดไขมัน หรือสบู่ ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วสบู่มักจะเตรียมจากไขมันพืชทำปฏิกิริยากับเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์สำหรับกลไกการเกิดปฏิกิริยาการเตรียมสบู่นั้น ก็คือการไฮโดรไลซิสเอเทอร์ด้วยเบสนั่นเอง ในขั้นแรก ไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นสารประกอบเอสเทอร์จะทำปฏิกิริยากับน้ำ โดยมีเบสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ได้ผลิตภัณฑ์เป็นกรดไขมันและกลีเซอรอล ในขั้นที่สอง กรดไขมันซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด ก็จะทำปฏิกิริยากับเบส เกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดเบส ได้เป็นเกลือคาร์บอกซิเลต หรือสบู่นั่นเอง ผลิตภัณฑ์เกลือคาร์บอกซิเลตที่ได้จากปฏิกิริยานี้ จัดเป็นสารประเภทแอมฟิฟิลิก คือมีส่วนหัวเป็นไอออนของคาร์บอกซิเลตที่มีความเป็นขั้วสูง สามารถละลายในน้ำได้ดี อาจจะเรียกว่าส่วนไฮโดรฟิลิก และส่วนสายไฮโดรคาร์บอนของกรดไขมัน เป็นส่วนที่ไม่ชอบน้ำ จึงละลายกับไขมันและน้ำมันได้ดี อาจเรียกว่าส่วนไฮโดรโฟบิก ส่วนกลีเซอรอลหรือกลีเซอรีน ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่มีหมู่ไฮดรอกซีสามหมู่ เป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ที่ทำหน้าที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้อีกด้วย และเนื่องจากสบู่เป็นเกลือโซเดียมหรือโพแทสเซียมของกรดไขมัน เมื่ออยู่ในน้ำ ก็จะจัดตัวโดยหันส่วนที่ไม่มีขั้ว หรือสายโซ่คาร์บอน ของโมเลกุลสบู่หลายๆโมเลกุลเข้าหากัน และหันด้านที่มีขั้วออกด้านนอก เกิดเป็นโครงสร้างทรงกลมขนาดเล็กที่เรียกว่าไมเซล ซึ่งมีพื้นผิวเป็นหมู่คาร์บอกซิลที่ชอบน้ำ ไมเซลจึงดูเหมือนละลายน้ำได้ โดยกลไกการทำงานของสบู่นั้น จะหันส่วนที่ไม่มีขั้วของสบู่ เข้าล้อมรอบหยดไขมันหรือสิ่งสกปรกที่ไม่ละลายน้ำ และหันส่วนมีขั้วออกหาน้ำ ทำให้มันสามารถกระจายตัวอยู่ในน้ำ เกิดเป็นอิมัลชัน คราบสิ่งสกปรกจึงหลุดออกจากพื้นผิวหลุดไปกับน้ำนั่นเอง อย่างไรก็ตาม การใช้สบู่ก็มีข้อจำกัดบางประการ ในน้ำกระด้างนั้น จะมีไอออนของแคลเซียมและแมกนีเซียมอยู่ ซึ่งจะสามารถทำปฏิกิริยากับสบู่ เกิดเป็นเกลือแคลเซียม และเกลือแมกนีเซียมที่ไม่ละลายน้ำ ที่เรียกว่าไคลสบู่ ลอยเป็นฝ้าอยู่บนผิวน้ำ
เมื่อสบู่มีข้อจำกัดในการใช้งานนะครับ จึงได้มีการปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างของสบู่ขึ้นใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ได้เป็นสารกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าสารซักฟอกนั่นเองครับ
สารซักฟอกหรือสารลดแรงตึงผิว เป็นสารที่มีสมบัติในการชำระล้างเช่นเดียวกับสบู่ มีโครงสร้างและสมบัติคล้ายสบู่ แต่จะแทนที่หมู่คาร์บอกซิเลตด้วยหมู่ซัลโฟเนต ซึ่งก็ทำงานด้วยหลักการเดียวกัน แต่สารซักฟอกมีสมบัติที่เหนือกว่าคือ สามารถทำงานได้ดีในสภาวะน้ำกระด้าง เพราะเกลือแคลเซียมและเกลือแมกนีเซียมของสารซักฟอกนั้นสามารถละลายน้ำได้ดี สารซักฟอกจะสลายตัวได้ยากกว่าสบู่ และมีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า โดยสารซักฟอกจะมีหมู่ฟอสเฟตและซัลเฟต เมื่อลงสู่แหล่งน้ำมากเกินไป จะกลายเป็นปุ๋ย ทำให้สาหร่ายและพืชน้ำเจริญเติบโตได้เร็ว ทำให้มีการใช้ออกซิเจนในการหายใจเป็นจำนวนมาก ค่าออกซิเจนที่ละลายน้ำได้จึงลดลง และถ้าลดลงมาก ก็จะทำให้น้ำเน่าเสียได้ อย่างไรก็ตาม สารซักฟอกนั้นมีทั้งแบบโซ่ตรงและโซ่กิ่ง ซึ่งชนิดโซ่ตรงนั้นสามารถย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ได้ดีกว่าชนิดโซ่กิ่ง นอกจากนี้ สารซักฟอกยังสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท ตามชนิดของประจุที่ส่วนหัวที่มีขั้ว ได้แก่ สารซักฟอกที่มีประจุลบ หรือ Anionic Detergent สารซักฟอกที่มีประจุบวก หรือ Cationic Detergent สารซักฟอกที่ไม่มีประจุ หรือ Non-ionic Detergent สารซักฟอก Amphoteric หรือ Zwitterionic Detergent เป็นสารซักฟอกที่มีประจุบวกและลบอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน
นอกจากสารลดแรงตึงผิวนะครับที่มีโครงสร้างคล้ายสบู่แล้ว สารซักฟอกยังประกอบด้วยสารเติมแต่งชนิดอื่นๆอีกนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานยกตัวอย่างเช่น
สารประกอบซิลิเกต ทำหน้าที่ป้องกันสนิมของชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่เป็นส่วนประกอบของเสื้อผ้า เช่นซิป และช่วยให้สิ่งสกปรกกระจายตัว ป้องกันไม่ให้กลับไปจับกับเสื้อผ้า สารฟอสเฟต ช่วยกระจายน้ำมันและสิ่งสกปรกออกเป็นอนุภาคเล็กๆ จนสามารถแขวนลอยได้ในน้ำ และปรับสภาพน้ำกระด้างให้กลายเป็นน้ำอ่อน สารโซเดียมคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส ช่วยป้องกันการจับกันของตะกอนดินบนเสื้อผ้า และป้องกันการเกิดตะกอนในสารซักฟอก สารเพิ่มความสดใส ช่วยดูดแสงอัลตราไวโอเลต ทำให้เกิดการเรืองแสง สะท้อนเข้าตา ผ้าจึงดูขาว ใหม่ และสะอาด เอนไซม์ ช่วยในการย่อยคราบโปรตีนและคราบเลือด สารเพิ่มฟอง สารฟอกขาว และน้ำหอม ทำให้สารซักฟอกมีฟองและมีกลิ่นหอมน่าใช้ยิ่งขึ้น
นอกจากการชะล้างสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้าด้วยสารซักฟอกแล้วนะครับ การชะล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผมและผิวหนังก็ใช้หลักการเดียวกัน
โดยสารลดแรงตึงผิวจะไปละลายเอาส่วนซีบัม ซึ่งเป็นน้ำมันที่เคลือบอยู่ทั้งในเส้นผมและผิวออกมา ผลที่ตามมาก็คือการชะล้างเอาสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับซีบัมออกมาด้วย แต่เส้นผมจะต่างจากผิวตรงที่เส้นผมนั้นประกอบไปด้วยโปรตีนเคราติน ซึ่งจะประกอบด้วยประจุลบของกรดอะมิโนจำนวนมาก และเมื่อถูกเคลือบด้วยซีบัมที่มีสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ จึงอยู่ในสภาพเป็นกลางคือไม่มีประจุ ดังนั้นเมื่อมีการชะล้างเอาซีบัมออกไป เคราตินจึงกลับมาอยู่ในสภาพที่มีประจุลบ เส้นผมที่มีประจุลบจึงเกิดการผลักกัน ผลที่ตามมาก็คือ เส้นผมชี้ฟูไม่สวยงามนั่นเอง วิธีการแก้ไขก็คือการใช้ครีมนวดผมหรือ conditioner หลังการสระผม โดย conditioner จะเป็นสารลดแรงตึงผิวที่มีประจุบวก ทำให้เคราตินกลับมามีประจุเป็นกลางอีกครั้ง การผลักกันของเส้นผมจึงลดลง และยังเกิดการเคลือบเส้นผมอีกทางหนึ่ง เส้นผมจึงไม่ชี้ฟูและแลดูหนามีน้ำหนักมากขึ้น
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับสบู่และสารซักฟอกกันมาพอสังเขปแล้ว เราลองมาทำการทดลองกันนะครับ ในเรื่องปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสน้ำมันและไขมันด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อที่จะศึกษาว่าเราจะสามารถเตรียมสบู่ได้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ
สารเคมี น้ำมันพืช เอทานอล สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้น สองจุดห้า โมลาร์ อุปกรณ์ ตะเกียงแอลกอฮอล์ ขวดรูปกรวยพร้อมจุก หลอดหยด ถ้วยกระเบื้อง การทดลองนี้เป็นการทดลองทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสน้ำมันหรือไขมันด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ผสมน้ำมันพืช หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้น สองจุดห้า โมลาร์ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร และเอทานอล หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร ในถ้วยกระเบื้อง ให้ความร้อนและคนตลอดเวลา จนสารในถ้วยกระเบื้องนั้นเกือบแห้ง ตั้งไว้ให้เย็น เทสารที่ได้ลงในขวดรูปกรวย เติมน้ำลงไปประมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ปิดจุก เขย่า และสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากการทดลองพบว่าการทำปฏิกิริยาระหว่างไขมันและน้ำมัน ซึ่งเป็นสารไม่มีขั้ว กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ละลายน้ำได้ และเกิดฟองกับน้ำ ซึ่งก็คือสบู่นั่นเอง สบู่เป็นเกลือโซเดียมของกรดไขมัน โดยสามารถเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาได้ดังนี้ ปฏิกิริยาการเกิดสบู่เรียกว่าปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน จะได้เกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลต ซึ่งก็คือสบู่ และได้กลีเซอรอลเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ ในทางอุตสาหกรรม จะผลิตสบู่โดยผสมไขมันหรือน้ำมันกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ และให้ความร้อนโดยการผ่านไอน้ำลงไปในสารผสมเป็นเวลา สิบส องถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นจึงเติมโซเดียมคลอไรด์เพื่อแยกสบู่ออกจากสารละลาย โดยเกลือโซเดียมคลอไรด์นั้นจะมีสมบัติในการละลายน้ำที่ดีกว่าโมเลกุลของสบู่มาก เมื่อเติมเกลือโซเดียมคลอไรด์ลงไปในสารละลายจนอิ่มตัว จะทำให้โมเลกุลของสบู่ละลายน้ำได้น้อยลง จนแยกตัวออกมาเป็นตะกอนของแข็ง หลังจากนั้นนำไปทำให้บริสุทธิ์ เติมสี กลิ่น และสารเติมแต่ง และทำให้เป็นก้อนต่อไป สำหรับน้ำมันพืชนั้น นอกจากจะใช้ในการผลิตสบู่ได้แล้ว ยังสามารถนำมาใช้ผลิตไบโอดีเซลได้อีกด้วย ไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิงที่ผลิตจากแหล่งทรัพยากรหมุนเวียน เช่น น้ำมันพืช ไขมันสัตว์ สาหร่าย หรือพืชที่ให้น้ำมัน จัดเป็นสารประเภทเอสเทอร์ของกรดไขมัน โดยการให้น้ำมันพืชทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ขนาดเล็ก เช่น เมทานอล หรือเอทานอล โดยมีเบสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ผ่านกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่า Transesterification ไบโอดีเซลนั้นจัดเป็นเชื้อเพลิงดีเซลทางเลือก ที่นำมาใช้ผสมทดแทนดีเซลจากปิโตรเลียมได้ โดยน้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมของไบโอดีเซลจะใช้สัญลักษณ์ บี เช่น ดีเซล บี ห้า คือน้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมของไบโอดีเซลร้อยละห้า
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไขมันและน้ำมันไปแล้ว พร้อมทั้งได้ทำการทดลองนะครับในการเตรียมสบู่กันมาแล้วด้วย จากเนื้อหาทั้งหมดนั้นสามารถสรุปได้ว่า
สบู่เกิดจากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสไตรกลีเซอไรด์ด้วยเบส ทำให้ได้เกลือคาร์บอกซิเลต ซึ่งเป็นสารแอมฟิฟิลิก คือมีทั้งส่วนที่มีขั้วและไม่มีขั้วอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน สบู่จึงสามารถจับตัวกับไขมันเกิดเป็นไมเซลและละลายไปกับน้ำได้ ในน้ำกระด้าง สบู่จะเกิดเป็นเกลือแคลเซียมและเกลือแมกนีเซียมได้เป็นไคลสบู่ สารซักฟอกจะมีโครงสร้างคล้ายสบู่ แต่จะเปลี่ยนจากหมู่คาร์บอกซิเลตเป็นหมู่ซัลโฟเนตแทน
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไขมันและน้ำมันนะครับ สำหรับในตอนต่อไปเราจะพูดถึงลิพิดชนิดอื่นๆที่เหลือนะครับ นั่นก็คือลิพิดเชิงประกอบนะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงฟอสโฟลิพิด ซึ่งฟอสโฟลิพิดนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญในเยื่อหุ้มเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคราวหน้า สวัสดีครับ